ฝนก็คือสิตกเนาะแม่ ขอนแก่นตกบ่ผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับพอดี บ่นนว่าสิไปงานกีฬานี่แหละ น้องๆก็ซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ สวัสดีแม่สุทัศราสุขใจครับแม่ดวงใจครับแม่เข้ามาเราแม่ต้องกดสติกเกอร์หรือคอมเมนต์มาอย่างก่อนนะครับ ในไลฟ์สดมันจังเปิดการมองเห็นบนนจังสิเห็น นะครับบนนจังสิเห็นคอมเมนต์ สวัสดีไอ้ซ้ายครับไอ้สุรศักดิ์พี่หนิงสุภัตตาลพบุรี ป๊าดพี่หนิงมาเบิงคลิปเบิงไล่ข่อย จังแม่นเป็นบุญเป็นวาสนาบ่ได้เห็นกระโดดมืดครับ
สวัสดีครับ
เห็นยังเป็นแม่ก็เห็นยังให้กิน
เมื่อกวางแกงไม่ส่งไข่ไก่ครับ
แกงไม่ส่งไข่ไก่ สวัสดีลูก ตื่นเต้นบ่ เป็นเวที
ไม่ค่ะชินแล้ว
ชินแล้ว
ไม่ได้ขึ้นนาน
ผู้นี้เด้ สวัสดีบอนนท์ถามแน่แม่ครัวแม่ครัวตอนนี้ มี6คนครับแม่ครัวตอนนี้เด้ตอนที่ซอยเมลาเทสกับเขาอยู่นี่คือ6คนซึ่งจำนวนมันเต็มแล้วผู้ใดถามสมัครครัวนี่คือแม่ครัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องเป็นแผนกเสียบขนก็บ่รู้ว่าที่จังใดเดี๋ยวใกล้ๆจะเปิดฤดูกาลนะครับก็สิมีการเปิดรับนะครับตอนนี้แม่ครัวมี6คน นะครับแม่ครัวมี6คนในการเฮ็ดกับเขาซอยเมลัดส่วนเบานนท์นี่ก็คือดูในส่วนของไลฟ์สดดูในก็บอกอยู่ข้างนอกสิ อันนี้แก๊งพระเอก ชายแท้ รอพบกันป้าแก
สวัสดีครับ
มันคึมเพราะว่าโอริโออาบน้ำพี่น้องปกติมันบ่อาบน้ำมื้อว่านี่หัวหน้าแจกเครื่องอาบน้ำแม่นบ่มื้อเช้านี่มาอาบน้ำฝนตกแต่เช้าเลย สิได้ไปบ่น้องงานกีฬาข่อย ฝนตก ปาดคือมีพิเศษโอริโอ
ฮะ
คือมีพิเศษ
โอ้ลูกชายแม่รัดเนาะ
ป้าดอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นะครับมีส้มตำ
บ้านพักใจค่ะครอบครัวใหญ่ บ้านพักคนชรายินดีต้อนรับ
กิน ป้าดมีหอด แต่แซ่บคักเนาะ มีหอดบักติว บักติวสม
แล้วเกี่ยวกับสมมันว่า
สวัสดีครับ
ทานข้าวค่ะ
ขึ้นเวทีแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อร่อยมาก
แซ่บแม่นบ่กินหลายๆลูก
รอบสองเหรอคะเนี่ยรอบสองแล้ว
ครับรอบสองแล้วสิเลี้ยงไหวบ่เนาะ สวัสดีคนสวย หลังจากที่คัดเลือก แถวเต้นปีนี้อยู่หม่องเก่าบ่
อยู่หม่องใหม่ค่ะ
อยู่หม่องใหม่โอ้อยู่แถวใดลูก
อยู่แถวสาม
อยู่แถวสามปีที่ผ่านมาเด้
ปีที่ผ่านมาอยู่แถวสองค่ะ
อ๋ออยู่แถวสองเลยไปเป็นแถวสามอยู่จับกลาง ป้าดคือได้เด่นเถอะล่ะ นี่เด้ อยู่แถวสี่อันนี้มาปีแรกมันบ่ลูก ได้อยู่แถวสี่แถวสามสี่ก็ถือว่าเด่นอยู่สู้ๆครับ ครับ อุ้ยมีฮอดอันผักอีหยังก่อนนี่เขาเอิ้นผักอีหยังก่อนนี่
ยอดไซ
ยอดไซ อ๋อผักไซ มี ซุปมะเขือกับผักไซ
สวัสดีครับ อะไร
เมื่อคืนนี่ คัดเลือก แถวเต้นแล้วแมันบ่ได้แถวใด
แถวหน้านะจ๊ะ
แถวหน้าป้า
คนที่สี่ครับ
คนที่สี่ คือเป๊ะแท้สู
จะโดนเปลี่ยนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
อันนี้คือคร่าวๆก่อน
ใส่เข้าๆก่อน
เคยเต้นอยู่ใส่เกาะ
เคยเต้นอยู่ระเบียบครับอีสานนครศรี
อ๋อระเบียบกับอีสานนครศรีปีนี้สังกัดใจเกินร้อย อยู่พุ่นเดล่าสุดนี่อยู่อีสานนครศรีบ่
แดง
ได้แถวใด
แถวหน้าเหมือนกันแต่
นี่
เอาสูตร <laughs> ข้าวสวย
ปาดข้าวเหนียวใส่น้ำแกงจะเป็นกินง่ายเนาะ
จะได้กินหน่อย
สวัสดีพระเอก ปีนี้ได้แถวใด
ปีแถวสี่ครับ
แถวสี่ ป้าปีที่ผ่านมาเด็
ปีที่แล้วอยู่แถวห้า ปีนี้ดีขึ้นหน่อย
ปีนี้ก็เลยได้เลื่อนขึ้นมา ป้าดเลือดแถวลูก แกงทำไม อันนี้มีข้าวเหนียวด้วย กินข้าวเหนียวแล้วลูก มันจะเอ็นไง ข้าวเหนียว
กินก็ใหญ่อยู่แล้ว
แม่ครัวไปใส่เบิดแม่ เขาอยู่ใส่ พาอยู่ใส่ เตียงหน้าหน่อย ให้น้องๆกินแล้วก็จะมีส้มตำนะครับมีส้มตำให้น้องๆได้ตำกัน อันนี้สำหรับการพักรอบเที่ยงของน้องแล้วก็ซิมีรอบบ่ายนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่บ่ายไปฮอดน่าจะประมาณ5 โมงเย็นนะครับบนนกสิ ไปประจำการไลฟ์สด อยู่ที่ งานกีฬา เมืองขอนแก่นครับบนน ขับรถมอไซค์ไปเพราะว่าเสร็จธุระแล้วบนนก็สิกลับเลยเพราะที่ต้องเอามาเตรียมตัวเอาไหว้พระสวดมนต์นะครับ ก็ต้องมา ประจำการก็คือ ที่แรกว่าสิไปกับน้องมัดวันนี้บ่รู้ว่าน้องมัดสิกลับจากโมงไปน้องมัดกับไปกับน้องมัดกับแม่แตนเพราะว่าแม่แตนไปบ้านห้วยเตยแต่เช้าแล้วบนนก็เลยขับมอไซค์ไปดีกว่าเพราะว่าเสร็จทั้งบุญแล้วบนนก็จะจังสิได้กลับ ขอบคุณค่าน้ำมันรถจาก เอื่อยน้องเหยาขนมจีนเส้นสดนะครับ ค่าน้ำมัน เดี๋ยวบนนก็สิไปประจำการนะครับก็สิไปอยู่ทั้งคุณ นะครับก็สิได้เห็นบรรยากาศน้องเพชรน้องพลอยไปแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องที่ซีซีไปนะครับที่ซีไปเอางานกีฬาก็สามารถค้นนอเข้าไปเบิ้งได้นะครับ เข้าไปเบิ้งได้ น้องเพชรน้องพลอยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยบอลนก็สิตามไป ฝนมันสิคือสิตกนี่ฝนมันลงเม็ดไหมแม่ บอลนก็เลย อัน บอท่านได้ออกไปนะครับรอให้มันเลี้ยวเลี้ยวอันนี้ก่อน เลี้ยวจากฝนตกก่อน พอไปก็เปียก อย่าลืมนะครับไลฟ์สดในกลุ่มปิด EP ที่ 7 นะครับก็จะมีไลฟ์สด 22บรรณน่าจะไลฟ์สดในกลุ่มปิดให้ได้เบิ้งนะครับ เป็นไลฟ์แถมไปก่อน นะครับ แต่วันนี้ไลฟ์สดที่เพจคณะนะครับ งานกีฬา ก็ไปม่วนกันได้ครับนะครับ ก็ไปม่วนกันได้สำหรับพี่น้องที่ซีไปนะครับ ส่งเพจซื้อตัวกลุ่มไม้หน่อยป้าตุ๋ยครับ สวัสดีไม่ยอมบอนุนบ่ได้ลืมก๊อปปี้มา บอนุนลืมก๊อป อัน ก๊อปลิงก์นะครับเดี๋ยวช่วงบอนุนไลฟ์สดทั้งเพจคณะเดี๋ยวบอนุน ปักหมุดที่หน้าเพจให้นะครับ แล้วก็ซื้อตอนนั้นแล้วเดี๋ยวบอนุนก็ซีดึงเขากลุ่มนะครับ ช่วงที่ไปไลฟ์สดงานกีฬาที่เมืองขอนแก่นนะครับ แม่เข้ากลุ่มแล้วทุก EP ขอบคุณครับ สำหรับ EP นี้ก็จะ มีศิลปินรับเชิญพิเศษ แล้วก็มีละครเวทีให้ได้เบิงคือเก่านะครับ แต่วันที่ 22เนี่ยบอลนน่าจะ ไปไลฟ์ ในกลุ่มนะครับ ไลฟ์ในกลุ่มปิดเป็นการไลฟ์แถมเพราะว่า บอส เอาไปร่วมงานครบรอบ วันสถาปนาจังหวัดมหาสารคาม รอในกลุ่มแล้วสวัสดีแม่อรไทยนะครับ มันนจะ ลงไหลแล้วกับมันนก็สิไปแล้ว เพราะว่า ย่านฝนตกแม่ นะครับย่านฝนตกเจอกัน ที่เมืองขอนแก่นนะครับสวัสดีย่าแดงนะครับ สวัสดีแม่จันขำเพิ่นเข่ากลุ่มแล้วในกลุ่มตอนนี้พันกว่าแล้วขายมือเดียวตรงนี้แม่นะครับ ในกลุ่ม ฉะนั้นอย่าลืมนะครับซื้อบัตรได้ที่เพจ128 บาทบรรนุซีไปไล่สดนะครับ